No matter what they say, I'll be somebody someday. I'm gonna find my way, I'll be somebody someday. No matter what they say, I'll be somebody someday. I'm gonna find my way, I'll be somebody someday.
เมื่อคุณเป็นเจ้าของยามาฮ่าฟาซิโอไปแล้วคุณอยากจะแต่งตัวแบบไหนคุณแต่งได้หมด
สวัสดีค่ะ แล้วก็อยู่กับเฟิร์น Rose Rider ผู้หญิงเดินทางนะคะ
คุณอยากจะมาสายแบบ fashionista ก็ได้นะพี่โอเนาะถูกต้องครับจะสายแบบ touring อ่ะ
วันนี้เฟิร์นได้มีโอกาสมาเป็นเกียรติผู้มีแขกเอ้ย แขกผู้มีเกียรตินะคะในการเป็น
คุณอยากจะขับยามาฮ่าฟาซิโอแบบเดินทางไปต่างจังหวัด
รอบสื่อมวลชนสำหรับการเปิดตัวรถของ
ฟังก์ชันของเขาก็ตอบโจทย์ ใช่
ยามาฮ่านั่นเองค่ะที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือ
แล้วก็บอกเลยว่าภายในงานนี้เรามีรถที่ตกแต่งหลากหลายมากแล้วก็
ยามาฮ่าฟาซิโอ นั่นเองนะคะสีสันนี่สวยฉูดฉาดมากน่าดูเลยค่ะ
จะมี รถที่ทำโดยเทคนิคพิเศษได้ เดี๋ยวรอดูติดตามดูนะครับเราจะมีกิจกรรม
ส่วนรูปโฉมรถแล้วก็
ต่างๆ แล้วก็ไฮไลท์ต่างๆเนี่ยมีมาตลอดเวลาเลยจัดเต็มตลอดเวลา
การขับขี่ test วันนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเฟิร์นพาเข้าไปดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแต่ละโซนมีอะไรน่าสนใจบ้าง ครับผมแอบเห็น
ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ตอกย้ำบทบาทความเป็นผู้นำรถจักรยานยนต์ออโตเมติก ด้วยโอกาสพิเศษ ครบรอบ 20 ปีแห่งความสำเร็จของยามาฮ่าออโตเมติกประเทศไทย แถลงหลังผ่าน 2 ไตรมาส ปลื้มตลาดโต 5.8% ตั้งเป้าปิดยอดปี 65 ส่วนแบ่งตลาด 17.5% พร้อมกันนั้นยังได้เปิดตัวรถจักรยานยนต์ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected New Style My Generation เจนใหม่สไตล์เนี้ย อย่างเป็นทางการ พร้อมมินิคอนเสิร์ตพรีเซนเตอร์สุดต๊าซ MILLI และ TILLY BIRDS Rose Rider ผู้หญิงเดินทาง ได้มีโอกาสไปร่วมงาน และได้ร่วมทดสอบการขับขี่ เจ้า All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected โดยภายในงาน All New Yamaha Fazzio Escape พบกับแฟชั่นใหม่ที่รวมเข้ากับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่อย่างลงตัว โดยแบ่งออกเป็นโซนแฟชั่นและรถจักรยานยนต์ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected ที่ถูกตกแต่งตามสาย 4 สไตล์ รวมทั้งกิจกรรมการทดสอบขับขี่
No matter what they say, I'll be somebody someday.
Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ออโตเมติกแฟชั่นดีไซน์ trendy สไตล์ใหม่ ฟาดทุกสี พร้อมลูกเล่นครบรอบคัน ตกแต่งได้หลากหลายตามใจชอบ ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวเอง น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่
Gonna find my way. I'll be
เครื่องยนต์ Blue Claw Hybrid 125 เผาไหม้สมบูรณ์ให้อัตราเร่งดีเยี่ยม
someday.
สนุกอย่างปลอดภัยด้วยระบบเบรก UBS ไฟหน้าไฟท้ายสไตล์ใหม่ดีไซน์แคปซูล มิเตอร์แบบดิจิทัลสไตล์ใหม่ดีไซน์แคปซูล และการเชื่อมต่อชีวิต smart สุดล้ำด้วย Y Connect ที่สำคัญมั่นใจในการรับประกันมากกว่าถึง 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร พบกับ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected New Style My Generation เจนใหม่สไตล์เนี้ย ได้แล้ววันนี้ที่ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ
No matter what they say, I'll be somebody someday.